สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน โตโน่ ภาคินใจบุญไม่หยุดขนเงินแจกเด็กบนดอยอีกหนึ่งนักร้องนักแสดงหนุ่มชื่อดังโตโน่ ภาคิน คำวิไลศักดิ์โดยเราจะเห็นว่าหนุ่มโตโน่นั้นงานในวงการแน่นตลอดทั้งปีจริงๆครับและก่อนหน้านี้เขานั้นก็เพิ่งทำภารกิจสำเร็จกับภารกิจว่ายน้ำข้ามแม่น้ำโขงในโครงการ One Man and River 1 คนว่ายหลายคนให้ระยะทาง 15 กิโลเมตรล่าสุดหนุ่มโตโน่ได้โพสต์อินสตาแกรมพร้อมระบุข้อความว่าพาไทยบ้านไปหาน้องๆที่จังหวัดน่านเก็บรักน่านประเทศไทยซึ่งครั้งนี้เป็นการทำกิจกรรมครั้งใหญ่ในโครงการเก็บรักที่อำเภอปัวจังหวัดน่านมอบทุนการศึกษาให้กับเด็กๆและเปิดสอนคลินิกฟุตบอลท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก Social News ขอบคุณครับ